เอาก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาดึกหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาไฮไลท์ลงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงคลิปไฮไลท์ผมอาจจะไม่คมเหมือนเดิมแล้วนะครับ อาจจะยิงหัวไม่คมเหมือนเดิมก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
ผมอ่ะ กะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ ไทยหน้าบด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดบ้านจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้านยังเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปนแม่งแข็ง ผมอ่ะ กะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ ไทยหน้าบด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดบ้านจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้านยังเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปนแม่งแข็ง ผมอ่ะ กะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ ไทยหน้าบด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดบ้านจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้านยังเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปน